ครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วกับการมาสัก
ครั้งที่ 3ค่ะ
ครั้งที่3กี่ปีแล้วคะ
จ้ะ ก็ประมาณสัก 3-4 ปีน่าจะได้
3-4 ปีแล้วเนาะก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะคะเขาเรียกว่าไม่ได้สักแค่ครั้งเดียว1 2ครั้งนี้ครั้งที่3ก็ถือว่าผ่านมา2ครั้งเป็นยังไง่บ้างสักไป
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช คือถามว่ามันดีมากเลย
ค่ะ
นะกับการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตของเราอะจากที่ว่าเคยติดลบติดอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันดีเข้ามาเรื่อยๆเอาเป็น
ค่ะ ก็คือก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านั้นแย่มากค่ะในชีวิตการงานครอบครัวอะไรเงี้ยคือธุรกิจอะไรที่ว่าเราอยากทำอยากอะไรเงี้ย
แย่มากติดลบ
คือแต่มาตอนนี้มันประสบความสำเร็จ ครึ่งหนึ่งแล้ว
ค่ะก็คือประสบความสำเร็จทั้งครอบครัวทุกๆเรื่องใช่ไหมคะจากที่เราติดลบเนาะก่
ถูกค่ะ ใช
็ อยากให้บอกเป็น เขาเรียกว่ายังไงดีอะพูดถึงปุญละกันนะคะการสักลายมือกับหมอปุญนะคะกับสำหรับคนไหนที่กำลังลังเลอยู่หรือว่าเพิ่งจะติดตามยังไม่ตัดสินใจอย่างเงี้ยค่ะหรือคนไหนที่กำลังแย่ๆอยู่อะค่ะ
ก็เอาเป็นว่าเอาคนที่ไหนคนไหนที่ว่าเขากำลังแย่ๆลองเปิดใจค่ะลองเปิดใจมาที่นี่สักครั้ง
ค่ะ
ก็มันก็จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาอย่างที่ตัวป้าเองที่ว่าได้รับค่ะ
ค่ะเนาะก็ถือว่าประสบความสำเร็จหลายๆเรื่องวันนี้ปุณก็ดีใจด้วยแล้วก็ดีใจที่ตัวปุณเองก็ได้ปลดล็อก
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่าการที่หมอปุญมาสักลายมือช่วยเหลือคนเริ่มจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือเป็นการปลดล็อกชีวิตตัวเองเหมือนกันที่ว่าเราต้องมาทำหน้าที่ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้เขามีชีวิตที่ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้ก็ดีใจนะคะที่เราได้เจอกันอีกครั้งแล้ววันนี้ก็มาสักยันชุดใหญ่นะคะแล้วก็สักลายมือรอบที่3แล้วก็ลงหน้าทองนะคะวันนี้ก็ขอให้ยิ่งประสบความสำเร็จกลับไปยิ่งเฮงยิ่งปังยิ่งโชคดีครั้งหนึ่งครั้งสองมันผ่านมาแล้วมันทำให้ชีวิตเราเติบโตมากขึ้นทำให้พี่มีเงินมีทรัพย์เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บมากมาเท่าไหร่ครั้งนี้ครั้งที่3แล้วก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปปี
ทุกอย่าง ใช่ค่ะ
2566 67 นะคะก้าวขึ้นสู่ 67 แล้วก็ขอให้เป็นปีทองแล้วก็ขอให้เป็นปีแห่งความสำเร็จเป็นปีแห่งโภคทรัพย์แล้วก็วันนี้ขอบคุณมากๆที่มารีวิวนะคะในความสำเร็จครั้งนี้นะคะให้กับทุกๆคนได้ชมด้วยกันนะคะวันนี้ก็อนุโมทนาบุญด้วยค่ะเฮงๆปังๆ <laughs>